สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะ กลับมาพบกับผม kimojung กับ Guild Wars Season สอง แมตช์ที่ สิบสาม นะฮะ ก็เจออันดับ สิบสาม นะฮะ กิล ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ อาร์ เซเว่น นะฮะ ก็เป็นกิลของแอดมินออฟนะ หรือแอดออฟโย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 นั่นเองนะฮะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ไปดูกันครับ ก็ตอนนี้ขึ้นนำอยู่ ห้าสิบเจ็ด ต่อ สามสิบเก้า นะครับ อ๋อ นำสิบแปด แต้มนะฮะ แต่ว่ากิวผมตีมากกว่าอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งนะครับ กิวผมตีมากกว่าอยู่ ห้า ครั้งนะฮะ โดยนำอยู่ทั้งหมด สิบแปด แต้มนะครับ ก็โอกาสชนะค่อนข้างสูงแล้ว แต่ยังไม่ขาดนะฮะ ผมก็จะมาตีทำคะแนนทิ้งห่างออกไปนะครับ โดยวันนี้ที่ผมจะต้องตีนะฮะ คือหมายเลข ยี่สิบหก ครับผมบ้านแรกนะฮะ ก็ไปดูแล้วของไม่แน่นมากนะครับ แต่ก็น่ากลัวตรงว่า damage เขาแรงนะ แต่ทีมผมเป็นการครั้งซะเยอะนะฮะ damage แรงอาจจะผลไม่เยอะมากครับ แล้วก็อีกบ้านหนึ่งนะฮะ พิเศษสุดๆครับ ตีกับแอดออฟครับ อ่า มันพลาดไม่ได้เลยนะ นานๆจะเจอกันทีนะฮะ ก็จะขอลองตีกับแอดออฟเป็นครั้งที่สองนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะฮะ บ้านแรกเราจะได้สักกี่เหรียญนะฮะ เป้าหมายเราก็แน่นอนฮะ ต้องสอง win เหมือนเดิมนะฮะ skill เรียบร้อยนะครับ ไปอุ่นเครื่องกันก่อนนะฮะ ไปตีกับบ้าน ยี่สิบหก นะฮะ ทีมประมาณนี้นะ ลุยกันเลยน่าจะได้เปรียบครับ ได้เปรียบค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ ตีไว้เอามาพาดนะฮะ แต่เอามาพาดตัวเดิมไม่ได้กินครั้งด้วยนะฮะ ฟาดไปโอ้ ไม่มีเอสเบาหยองหยองนะฮะ แทบไม่เข้าครับ แต่โอเร่ง turn มาก่อนเลยฮะ โอ้โห สงคราม เบาเบา <laughs> ไม่มีเอสนี่ damage หายตรึม ค่อยๆตีกันไปหวานเย็นนะฮะ เอสตายเกิดมาแล้วครับ มันจะมาป่วนแล้วฮะ ต้องเคลียร์ไอรินก่อนเลยนะฮะ ตอนนี้ กีพลังผมเกิดครับ โอเคฮะ ลิโป้เร่ง turn ฮะ แต่โอหายสิครับ อย่างนี้ ไม่น่ามีปัญหานะฮะ กี่เหรียญว่าไปนะฮะ อยากให้ไอรีนกับพีดำตายช้านะ พีดำกันครั้งหมดแล้ว มีโอกาสจะตายสูงนะฮะ อาจจะได้แค่สองนะ อือหือช็อตถูกตัวอีกเจ๊ อ่า สาดไปนะฮะ โอ้โป้ยไม่ตายฮะ แบ็คโรดเร่ง turn มาฮะ โอ้โห กระโดดไปเร่งกีพลัง ใจร้ายสุดๆ เดี๋ยวไอรีนผมยังอยู่นะ ยังได้ลุ้นสามอยู่นะ ลุ้นเล็กๆนะฮะ โอ้แต่พีดำไปแล้วครับ เรียบร้อยฮะ เวลาก็จะเกินเอาด้วยนะฮะ ได้สองหรือหนึ่งฮะ แทโออารวาสฮะ เรียบร้อยฮะ น่าจะสองนะ เหลือเยอะอยู่ เรียบร้อยครับ บ้านแรกสองเหรียญครับ ไปต่อครับกับแมตช์ที่ทุกคนรอคอยนะฮะ ปะทะแอดออฟเชื่อมสัมพันธไมตรีกันนะครับ ก็แอดออฟเลือกใช้เป็น ทีม late game นะฮะ ก็คือไม่ใส่ตัวที่เรียกว่า boost damage อย่างไอรีหรือเดลโลเลยนะฮะ ก็เรียกว่า เน้นตายช้าๆนะฮะ แล้วใช้หมิงเป็นสถานะคอย control อีกชั้นหนึ่งนะฮะ ตัวเร่ง turn ก็จะมีสามตัวนะฮะ skill แอดออฟเนี่ยได้เปรียบตรงนี้ว่าเปิดไปแล้วนะฮะ ครบน่าจะร้อยสิบแล้วนะ จากที่ผม สืบทราบมานะฮะ ของผมเพิ่งจะ skill แปดสิบห้านะฮะ แต่ตัวผมว่า ผมดูจะได้เปรียบหรือไม่เสียเปรียบอ่ะ เออ คือตัวไม่เสียเปรียบแล้วละนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าลงสนามจริงจะเป็นไงนะฮะ ไปลุยครับ นานๆเจอกันทีฮะ ไม่พลาดโอกาสนะฮะ เปิดก่อนครับพี่ดำ โอ้โห ยิงไปไม่ได้อะไรฮะ ยิงไปได้โป้หนึ่งครั้งเร่ง turn ต่อฮะ โอเคฮะ หมิงเร่ง turn หายครับ บล็อกหายครับ กีพลังมาแล้วฮะ โอ้ stun โอ้โห stun เหลือแทโอตัวเดียวฮะ เพราะว่าโป้ใบไปแล้วฮะ งานเข้าแล้วฮะ อือหือ ไอรีนตายเกิดครับ โอเคฮะ อย่างนี้ไอรีนได้ออกท่าหรือเปล่า คิวไอรีนหรือแทโอ โอเคฮะ แทโอ แต่เบานะ แทโอสามสิบ นะฮะ โอเคฮะ สาดไปฮะ กีพลังแทโอเกิดครับ ลุ้นออกเร่ง turn ครับ ตอนนี้ โอ้โห stun อีกแล้วฮะ stun แล้วโดนเร่ง turn มา โอเค ออกเร่ง turn เร็วๆ ไม่เป็นไรฮะ ช็อตไปเลย ช็อตห้าไหม เต็มที่ได้สี่นะ แบ็คโรไม่ติดอยู่แล้ว โอ้โห ช็อตกีพลังไม่ติดนะฮะ หมิงกดมาครับ ไม่มีผลครับ อย่างนี้ ตาผมบ้าง อัดเข้าไปฮะ โดนสวนมาไม่เป็นไรฮะ ยังไม่ติดสถานะฮะ แบ็คโรสสองเป้าครับ ไม่มีผลนะฮะ ไปอีกทีครับ ขอ stun บ้างได้ไหม stun เปล่าวะ skill นี้จำไม่ได้ นะแอบงง skill กีพลัง กีพลังมาอีกแล้ว แต่ไม่น่าพลาดแล้วฮะ ลุ้นออกเร่ง turn อย่างเดียวฮะ ช็อตอีกตัวไหม พอชัวร์โอเค พอชัวร์ฮะ แต่เวลาเกินแล้ว อือหือ อย่าเกินเยอะ จะได้หนึ่งเอาดิ ใช่อะไร โอเคฮะ แทโอเร่งฮะ เร่งสองฮะ ล่วงเลยหรือเปล่า ถ้าไม่ล่วงต้องรอโป้เร่งนะฮะ เวลาเกินเยอะอาจจะได้หนึ่งนะ เหลือสี่ตัวจริงแต่เลือดนิดเดียวผมไม่แน่ใจมันคิดยังไง นะฮะ เพราะเวลามันเกินเยอะ โอเคฮะ ห้านาทีสี่สิบหกกว่าจะจบนะ ก็ชนะไปครับผม ได้หนึ่งจริงด้วยเซ็งเบยนะฮะ ก็สรุปได้มาอีกสามเหรียญนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นนำหกสิบต่อสามสิบเก้านะฮะ คะแนนก็จัดว่าน่าจะขาดแล้วนะ น่าจะชนะแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมสรุปตอนท้ายอีกทีแล้วกันนะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะฮะ มาพบกับบทสรุปได้เลยนะครับ อ่า ทางกิวผมตีครบเรียบร้อยนะฮะ ได้หกสิบเจ็ดนะครับ ทางกิวของ แอดออฟ น่าจะ เหลืออยู่ประมาณ ไม่ถึงสิบทีนะ ก็ไม่ทันแล้วนะครับ ก็ชนะไปนะฮะ แต่เก็บแต้มได้ไม่ตามเป้าเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าโชคดีที่ว่า กิวฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาพลาดกันรัวๆนะฮะ เนี่ยฮะ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เลย เข้าป้ายไปนะฮะ ไงวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ ชอบใจถูกใจกดไลค์กด subscribe ได้นะครับ เราเจอกันใหม่แมตช์หน้านะ แมตช์ที่สิบสี่แล้วนะ ก็คงจะขึ้นไปใกล้ๆ top สิบแล้วนะฮะ จะเจอราวๆนี้แหละฮะ ก็สนุกแน่นอนนะฮะ เจอกันใหม่แมตช์หน้าครับผม กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ